เฮ้ยว่าไงวัยรุ่นภาคเหนือ กูมาถึงภาคเหนือแล้วเนี่ย หาส้นตีนให้หน่อยภาคเหนือ วัยรุ่นภาคเหนือ รายงานตัวด้วย วัยรุ่นภาคเหนือรายงานตัวด้วย อยากถูกส้นตีนว่ะภาคเหนือว่ะ อยากโดนอยากวูบกลางไฟแดงอ่ะภาคเหนือ ดูแลหน่อยดูแลหน่อย วัยรุ่นภาคเหนือดูแลหน่อยครับวัยรุ่นภาคเหนือดูแลหน่อยอยากวูบกลางไฟแดงว่ะดูแลหน่อยดูแลหน่อย
หาเนี่ย วัยรุ่น ภาคเหนือ จริงแน่จริง จริงก็ลองมาแอวนี้สารปีนี่ มาเลย เจ้าภาคเหนือยินดีต้อนรับ และก็จะมีของฝากให้ยิงตัว ตีนล้วนๆ เดินมาเลยเนอะ
อ๋อเปิ้นอยากวูบกลางไฟแดงแต่กี้เปิ้นบอกเปิ้นอยากวูบกลางไฟแดง
เออ เออก็ทิ้งเนี่ยหมอมาได้ให้จัดฮือ
จัดฮือขายไอ้วัยรุ่นนะคะ
เออให้จัดคิงเนี่ย
คิงมีไหนอีกอะถามอู้
คิงมีไหนคิงมาเลย
บอกแหม
มาเลยเจิญ
วัยรุ่นนะยัง
วัยรุ่นภาคเหนือ
วัยรุ่นลาวาอีกอะวัยรุ่นลาวาสารปี
วัยรุ่นลาวาสารปี
ตัวดังของอำเภอสารปี
ตัวแดงอำเภอสารปี
แลกเขี้ยวกันมาบอกมาเลยอู้ไปเลยแลกเขี้ยวกับบอกอู้มา บอกมาเลย
แลกเขี้ยวก่อนบอก มาเลย
แลกเขี้ยวก่อนบอกถามเลย
แลกเขี้ยวก่อนบอกมาเลย
มาท้าทายวัยรุ่นภาคเหนือได้อย่างไร
มาตาทายกะ วัยรุ่นภาคเหนือ
หาเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือเอาอู้ดังๆ
ฮะเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือมาเลย
คือใช้ใช้แล้วว่าบอกบอกเพื่อนเต็มๆบอกเพื่อนเต็มๆเลย
ฮะเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือใช้ลาวา มาเลย
แลกแข่งกัน
แลกกัน
บอกแลกมาแลกแข่งกันเลย
มาเลยมาแลกแข่งกันเลย
หาปัจจัยกลัวคิง
ฮะมาเจ๊กุกคิงนะ
เอออู้เลยอู้เลยฮะ
มาเลย
มาเลยอู้เลย
หาเจิญ คิงเนี่ยจริงคิงก็มา
เออถูก
มาเลย
แม่น
มาใส่กันคนบ๊อบสองลบ
เออถูก
ใครแน่จริงกว่าใคร
ออกมาเลย
มาเลย
มาท้าทายได้อย่างไร
ตาหากะ
มาท้าทายวัยรุ่นภาคเหนือได้อย่างไร
อืม
บอกแหละบอก
มาท้าทายวัยรุ่นภาคเหนือได้ไหน
หาเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือ
ฮะเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือ
ชัยลาวา
ใครลาวา
พร้อม
จำไว้ฮื้อดี
อ๋อจัดเอาจากคุณเลยเอาอู้มาหนึ่งสองเอา เดี๋ยวผมจะถ่ายเลยถ่ายใหม่เลยเอา ก็ถ่ายใหม่แล้วคุณก็เริ่มต้นใหม่เลยพอเปิ้ลมาท้าทายคนบ้านเฮาอ่ะวัยรุ่นภาคเหนืออ่ะมันก็หมายถึงลุงนะ แล้วลุงกลัวเขากะ ลุงกลัวเขากะ
เอาท่ายท่าย
อ๋อ
อูมันจบจบ
เอาอู้มา มาท้าทายได้ยังอ๋อบอกเลยไอ้คนที่ท้าทายนะอู้ไป
คิงท้าทายวัยรุ่นภาคเหนืออ่าเนี่ยตัวแทนวัยรุ่นภาคเหนือแล้วคิงมาท้าทายกะ ท้าทายหากะ คิงแน่จริงคิงก็มา มาเลย มามาเดียวนี้ก็ได้
อยู่ไหนประเดี๋ยวเนี่ย
คิงอยู่ไหน
ปักหมุดมันมาเลย
มาเถอะมาให้รอ
เนาะ เนาะนึกแล้วว่าคนก็บอกนะ
เออ
เขาหลามอย่า
คิงถามหรอ
ฮะ
คิงแน่จริงคิงก็มา
เออ
มาเลย
มาเลย เนาะ
ต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
จากวัยรุ่นลาวา
จากวัยรุ่นเราวะเชิญ
เชิญ
อืม